แล้วเราจะพาทุกคนมาดูการทำงานอยู่ในห้องของเรานะคะ อันนี้ยังเป็นห้องที่รกๆนะคะ ถ่ายให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเราตกแต่งทำอะไรเสร็จนะ ห้องนี้ก็เปิด ให้ผู้คนเข้ามาพักได้อย่างสบายเลยค่ะ ก็ตั้งที่นอนไว้นะ ตั้งแต่ตอนโควิด นะคะ ไม่มีลูกค้าเข้ามาพักห้องนี้เนาะ เราก็ อยากจะมาทำความสะอาดแล้วก็ ทำให้ทุกคนเห็นก่อนและหลัง การใช้ห้องนี้นะคะ ห้องนี้ ด้านหน้าบ้านของเรานะคะ บริเวณเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เป็นห้องดิบๆโล่งๆที่ยังไม่มี การปูนะคะ อาจจะเวียนหัวสักหน่อยเพราะวาดกล้องไปเร็วนะคะ ข้างบนนี้เราทำความสะอาดแล้วเหลือแต่เช็ดกระจก แล้วก็ทำพื้นนะคะ แล้วก็มี ห้องน้ำเป็นแบบนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ ไฟ ห้องน้ำนี้เป็นแบบนี้ ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วเนาะ เราจะแปลงโฉมห้องนี้ให้เป็นห้องนอน ที่มีทั้งมุ้งและผ้าปูที่นอน แล้วก็เครื่องนอนสวยๆนะคะ ห้องนี้ราคา 1,600 บาท ช่วงโลซีซั่น เราจะขายให้ได้ราคาเพียง 650 บาทนะคะ แอร์ด้วยนะคะ ห้องนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ห้องติดริมถนนนะคะ ติดริมถนนแบบนี้ จริงๆแล้วลูกค้า บ่นว่าอยู่ติดถนนไม่หนวกหูเลยนะคะ แต่พอเราทำแล้ว ทุกคนไม่อยากขึ้นไปอยู่ข้างบนที่เป็นห้องบังกะโลเลยค่ะ เริ่มดูออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปิดผ้าม่านนะคะ ติดมุ้งนะคะ มุ้งใหม่ซักไว้ จากที่เมื่อคู่นี้ค่ะ พื้นตรงนี้ก็จะทำให้เป็นเตียงแล้วนะคะ แล้วเราจะเอาที่นอน อันนี้ไปตั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะปูที่นอนออกมาเป็นยังไงมั่งนะคะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ DIY ทำความสะอาดจัดห้องจากห้องที่ไม่ควร เหมือนดูไม่น่านอนจะได้น่านอนนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไง ทำเสร็จไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วห้องเราก็ไม่อยากทำให้มันเป็นอะไรที่รกๆนะคะ เสร็จแล้วห้องนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ลองชมกันได้เลยนะคะ ทุกคน เป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเราจะให้พักเพียงคนเดียวนะคะ ต่อห้องก็ใช้เตียงใหญ่สบายเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์นะคะ ห้องนี้เนาะ เป็นแบบนี้นะคะ ห้องน้ำ เรียบร้อยนะคะ ห้องของเราเป็นพื้นไม้ แล้วก็ ง่ายๆนะคะ แต่ว่าเราก็ทำให้เพื่อความสวยงามเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็ ใส่ ทุกอย่างลงไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ห้องติดริมถนนนะคะ ขอบคุณนะคะ